ที่ปลายหุบเขาแห่งหนึ่ง มีดินดี น้ำก็ใสและมีสิ่งมีชีวิตมากมาย อาศัยอยู่อย่างกลมกลืน แต่บางอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป กล้าผักได้ลืมตาตื่นขึ้นพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า วันนี้ฟ้าใสจังเลย ได้เวลาออกผจญภัยแล้วสิ เขาได้คว้าเป้เล็กๆที่ใส่เมล็ดพันธุ์เอาไว้ข้างใน แล้วหันไปมองฟาร์มร้างไกลๆ พร้อมกับคิดในใจว่าได้ยินมาว่าที่นั่นเคยเป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์ที่ดีที่สุด แต่ตอนนี้กลับเงียบเหงาแปลกๆ กล้าผักเดินผ่านพุ่มไม้ แล้วสังเกตเห็นดินที่ขยับ กล้าผักพูดขึ้นมาว่าดินมันขยับได้ ทันใดนั้นป่าไส้เดือนก็โผล่พรวดขึ้นมา พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า เจ้าเป็นเด็กใหม่แถวนี้หรือชื่อไรฟะ กล้าผักยิ้มและตอบว่า ผมชื่อกล้าผักครับและกำลังจะไปฟาร์มที่ไกลๆนั่น ป่าไส้เดือนเริ่มขมวดคิ้วพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าเจ้าจะไปที่นั่นเหรอ ฟาร์มที่เคยหอมกรุ่นกลิ่นปุ๋ยหมัก แต่ตอนนี้เหม็นกลิ่นเคมีนั่นอะนะ จริงเหรอครับ แล้วใครทำให้มันเปลี่ยนไปล่ะ กล้าผักถามป่าไส้เดือนป่าไส้เดือนกระซิบเขาเรียกมันว่า สารเคมี ทั้งคู่มาถึงริมฟาร์มและได้พบกับ แม่มะเขือเทศกำลังรดน้ำอยู่ แม่มะเขือเทศได้พูดขึ้นมาว่าเจ้าเด็กน้อย ในดินแห่งนี้เคยมีชีวิต แต่ตอนนี้พวกเราเจ็บป่วยกันหมด กล้าผักก็เลยพูดกับแม่มะเขือเทศว่า ผมอยากช่วยครับ ผมอยากเรียนรู้ทุกอย่าง เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์พอแม่มะเขือเทศได้ฟัง ที่กล้าผักพูดและมองเห็นสายตาที่มุ่งมั่นของกล้าผักก็เลยยื่นหนังสือเกษตร ที่มีแสงเปล่งประกายอยู่ มอบให้กล้าผักและก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าเจ้ากล้าพอ ก็เริ่มได้เลยนะ เช้าตรู่ที่ฟาร์มออร์แกนิกแห่งหนึ่ง หมอกบางคลุมไปทั่วไร่ เสียงนกร้องรับแสงแรกของวัน ดอกไม้ยังหลับตาพริ้ม ต้นกล้าผักเล็กๆเริ่มยืดตัวรับแสง แต่ใต้ผืนดินอันเงียบสงบนั้น กำลังมีใครบางคนตื่นขึ้นมา ดินชื้นถูกผลักเบาๆจากด้านล่าง แล้วเจ้าตัวอ้วนกลมก็โผล่หัวออกมา ป่าไส้เดือนผู้เป็นทั้งนักขุดนักย่อย และที่ปรึกษาประจำฟาร์ม ไม่มีใครรู้ดีกว่าเขาว่าใต้ดินมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง เพราะสำหรับป่าแล้วทุกชั้นของดินคือสมุดบันทึกของชีวิต เขาคือตัวตลกของทีม แต่ในความขี้เล่นนั้นซ่อนความลึกซึ้งไว้มากมาย เขาเคยบอกว่าดินดีไม่ใช่แค่ดินที่ดูร่วน แต่ต้องมีชีวิต ชีวิตที่มองไม่เห็นด้วยตา ทุกวันป๋าไส้เดือนเดินทางผ่านอุโมงค์ใต้ฟาร์ม ค่อยๆกินเศษใบไม้ กิ่งไม้เล็กๆและอินทรีย์วัตถุอื่นๆที่ตกลงมาจากโลกด้านบน เศษเหล่านี้ ผ่านการย่อยของเขา กลายเป็นสิ่งล้ำค่า ที่เรียกว่าฮิวมัส ฮิวมัสคือดินสีเข้มที่อุ้มน้ำเก่ง มีจุลินทรีย์นับล้านและเต็มไปด้วยแร่ธาตุที่พืชต้องการ พืชทุกต้นที่เติบโตแข็งแรงก็ล้วนมีพื้นฐานจากดินแบบนี้ ใต้ร่มเงาของรากพืชป่าไส้เดือนทำหน้าที่โดยไม่หวังผลตอบแทน บางวันเขาได้กลิ่นเปลือกกล้วย บางวันเจอกากกาแฟที่เกษตรกรใจดีใส่ไว้ แต่บางวันเขากลับต้องผจญกับภัยเงียบพลาสติกเศษสารเคมี หรือกลิ่นประหลาดที่แสบจมูก สำหรับเขามลพิษใต้ดินไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมันไม่เพียงทำลายชีวิตเล็กๆอย่างเขาเท่านั้น แต่มันยังทำลายอนาคตของพืชผักทุกต้น โดยที่ไม่มีใครรู้ตัว เมื่อแสงแดดส่องลึกลงมาใต้ผิวดินในช่วงสาย รากของผักน้อยค่อยๆดูดซึมธาตุอาหารจากฮิวมัสที่เขาสร้าง แล้วเติบโตอย่างแข็งแรงโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งเร่งโตจากขวด ในความมืดใต้ดินนั้น ป่าไส้เดือนไม่ใช่ฮีโร่ที่ใครเห็น แต่เขาคือผู้รักษาสมดุล ให้โลกเบื้องบนเดินต่อไปได้ บทเรียนจากใต้ดิน ไส้เดือนเป็นตัวแทนของระบบนิเวศในดินที่สมบูรณ์ ฮิวมัสคือสิ่งที่เกิดจากอินทรียวัตถุย่อยสลายเป็นแหล่งอาหารให้พืช การใส่ปุ๋ยหมักใบไม้แห้งเศษพืชแทนสารเคมีคือทางเลือกที่ยั่งยืน ดินดีมีชีวิตเริ่มต้นจากการใส่ใจแม้แต่สิ่งเล็กที่สุด ในฟาร์มออร์แกนิกฮีโร่อาจไม่ได้มีปีกหรือพลังวิเศษ แต่อาจเป็นไส้เดือนอ้วนๆที่ยิ้มอยู่ใต้ผิวดินเงียบๆก็ได้ ฟ้าคืนนั้นไร้แสงดาว ลมจากทิศที่ไม่เคยพัดมาก่อนพาเอากลิ่นแปลกปลอมเข้ามาในฟาร์มออร์แกนิกที่เคยสงบสุข กลิ่นที่ไม่เหม็นแต่ก็ไม่ใช่กลิ่นของธรรมชาติ มันเย็นเยือกและมีบางอย่างที่แฝงตัวอยู่เงียบๆใต้ดิน ในความมืดเงารูปร่างคลุมเครือคืบคลานเข้ามาทางร่องแปลง ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่แมลง มันไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีลมหายใจ แต่มันแทรกซึมลงสู่ดินในทุกหยดน้ำที่โปร่งใสเกินจริง ในทุกเศษใบไม้ที่ย่อยไม่ลง และในทุกความประมาทที่ใครบางคนลืมทิ้งไว้หลังรั้วฟาร์ม เงาเคมีกลับมาแล้ว เช้าวันถัดมาแสงอาทิตย์ส่องผ่านหมอกอ่อนกล้าผักน้อยชูใบรับแสงเช่นทุกวัน แต่ว่ารอบตัวทุกอย่างดูแปลกตาไปเล็กน้อย ต้นหญ้าบางต้นโตพรวดจนเอียง ใบของผักเพื่อนข้างแปลงเขียวจัดจนน่ากังวล และที่น่าประหลาดที่สุดกลิ่นดินหายไป ในใต้ดินป่าไส้เดือนรู้สึกได้ทันที กลิ่นของดินดีที่เขารักกลิ่นของฮิวมัสและจุลินทรีย์มันหายไป แทนที่ด้วยกลิ่นสังเคราะห์แปลกๆที่ไม่ควรอยู่ในโลกธรรมชาติ เขาตัดสินใจพากล้าผักเดินทางไปในเส้นทางลับ เส้นทางรากเก่าอุโมงค์ใต้ดินที่ถูกปิดตายมานาน ระหว่างทางพวกเขาเห็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆหยุดเคลื่อนไหว ไส้เดือนบางตัวไม่ขุดดิน จุลินทรีย์บางกลุ่มหลบซ่อน และเศษใบไม้บางส่วนกลายเป็นแค่เศษเน่า ปลายทางของอุโมงค์คือห้องสมุดดิน สถานที่ที่จุลินทรีย์โบราณเคยเก็บองค์ความรู้ของระบบนิเวศไว้ ป่าไส้เดือนเปิดหนังสือเล่มหนาเล่มหนึ่ง หน้ากระดาษสีซีแสดงภาพของโลกที่เคยถูกปกคลุมด้วยสารเคมี พืชที่โตเร็วผิดปกติแต่ไม่มีรากที่แข็งแรง ดินที่แตกแห้งแม้มีน้ำ แมลงหายไปแม้มีดอกไม้ และมนุษย์เริ่มพึ่งพายิ่งขึ้นจนลืมวิธีฟื้นฟู กล้าผักน้อยไม่เข้าใจในตอนแรก แต่เมื่อเขาเดินกลับขึ้นมายังพื้นดิน เขาเห็นเพื่อนๆผักข้างแปลงบางต้นเริ่มเฉาทั้งที่เพิ่งโตได้ไม่กี่วัน เขาเห็นเต่าทองหายไปจากดอกไม้ เขาเห็นดินที่เคยชื้นเริ่มแตกผุกรัง เขาเข้าใจแล้ว จากนั้นกล้าผักและป่าไส้เดือนเริ่มชวนเพื่อนๆในฟาร์มมาช่วยกัน รวบรวมใบไม้แห้งเศษพืชเปลือกกล้วยและกากกาแฟ เขากลับมาใช้ถังหมักใบเดิมที่เคยวางไว้ข้างแปลง ป่าไส้เดือนกลับไปย่อยอินทรียวัตถุด้วยรอยยิ้ม พวกเขารู้ว่าการเร่งโตอาจทำได้ง่าย แต่การเติบโตอย่างยั่งยืนต้องใช้เวลาและความร่วมมือ เงาเคมียังวงเวียนอยู่ห่างๆ แต่เมื่อมันกลับมาลองแทรกซึมอีกครั้ง ดินกลับแน่นด้วยฮิวมัสใบไม้กลับคืนวงจรธรรมชาติ และกล้าผักไม่ใช่เพียงแค่ต้นกล้าอีกต่อไป เขาคือผู้ส่งต่อบทเรียนจากใต้ดินสู่ผิวดินและไกลออกไป เช้าวันหนึ่งฟ้าสว่างแต่ฟาร์มกลับเงียบผิดปกติ กล้าผักเดินลัดเลาะแปลงดอกไม้เหมือนทุกวัน แต่วันนี้เขาสังเกตว่าดอกไม้หลายต้นหายไป ไม่มีผีเสื้อไม่มีผึ้งไม่มีเสียงแมลงเลยสักนิด เขาเดินต่อไปอย่างสงสัย จนกระทั่งพบป่าไส้เดือน ที่โผล่หน้าขึ้นมาจากดิน ทั้งคู่สบตากันโดยไม่ต้องพูดอะไร สิ่งที่เคยมีกำลังค่อยๆหายไปจากที่นี่ ระหว่างที่เขากำลังครุ่นคิด เสียงปีกเบาๆก็ดังขึ้นเหนือหัว เบญจาผึ้งตัวน้อยสายสำรวจบินลงมาช้าๆ เธอดูอ่อนแรงและเศร้ากว่าที่เคย กล้าผักมองไปที่กระเป๋าสะพายหลังของเธอ ที่เคยเต็มไปด้วยเกสรวันนี้กลับว่างเปล่า เบญจาไม่พูดอะไรเธอแค่บินวนช้าๆ พาเขาและป่าไส้เดือนไปยังอีกฟากหนึ่งของฟาร์ม ตรงนั้นคือแนวรั้วที่แบ่งฟาร์มอินทรีย์กับฟาร์มเคมี ฝั่งนั้นไม่มีแมลงเลย ไม่มีเสียงไม่มีชีวิตมีเพียงต้นไม้ที่ดูแข็งกรอบเหมือนกระดาษ เบญจาโบกปีกเบาๆเหมือนจะบอกว่า ที่นี่ไม่เหมาะกับพวกเรา กล้าผักก้มมองพื้นด้วยหัวใจหนักอึ้ง แต่ในมือเขายังมีบางอย่าง เมล็ดดอกไม้หลากสีที่เขาเก็บไว้ตั้งแต่ต้นฤดู เขาเงยหน้าขึ้นยิ้มให้เบญจา และทั้งสามก็เริ่มลงมือหว่านเมล็ดปลูกใหม่ ดูแลทุกต้น อย่างเบามือราวกับกำลังปลุกความหวังให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ไม่นานนักกลีบดอกเล็กๆเริ่มผลิขึ้น สีเหลืองสีชมพูสีม่วงเรียงรายราวกับทุ่งแห่งความหวัง และแล้วเสียงปี่ก็เริ่มกลับมา แมลงตัวแรกบินมาจากฟากฟ้าตามมาด้วยอีกหลายตัว เบญจาหันกลับไปมองด้านนอกแนวรั้ว เธอรู้ว่านั่นยังเป็นโลกที่อันตราย แต่ในแปลงเล็กๆนี้พวกเขาสร้างที่ปลอดภัยขึ้นมาแล้ว โลกอาจไม่เปลี่ยนในวันเดียว แต่บางทีการเริ่มต้นจากฟาร์มเล็กๆก็เพียงพอ ให้ธรรมชาติเริ่มหายใจอีกครั้ง เช้าวันหนึ่ง แดดอ่อนๆสาดลงบนแปลงผักของน้องกล้าผัก สวนของเขาเงียบสงบและเต็มไปด้วยชีวิตเล็กๆที่เคลื่อนไหวอย่างร่าเริง กล้าผักเดินตรวจแปลงเช่นทุกวันชื่นชมความเขียวสดของผักและเสียงผึ้งที่บินว่อนรอบดอกไม้ แต่ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างผิดไป ใบผักบางต้นเริ่มเหี่ยวเฉาบางใบมีจุดไม่สีเหลืองปะปนอยู่ ดอกไม้ที่เคยบานสดใสก็ดูโรยแรงลงอย่างเห็นได้ชัด ความสงสัยค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของกล้าผัก เขาไม่ได้เปลี่ยนวิธีดูแลสวนเลยสักนิด น้ำก็รดตามปกติแดดก็กำลังดี แล้วทำไมพืชถึงดูไม่แข็งแรงเหมือนเคย เขาเริ่มสำรวจอย่างละเอียดมากขึ้น บริเวณแอ่งน้ำข้างสวนปรากฏคราบบางๆสีรุ้งบนผิวน้ำ ดินบางส่วนมีกลิ่นแปลกๆและแมลงตัวเล็กๆที่เคยอาศัยอยู่รอบสวนก็เริ่มหายไปอย่างเงียบงัน ในความเงียบนั้นเอง กล้าผักนึกถึงพายุที่พัดผ่านเมื่อวาน ลมแรงจนต้นไม้โอนเอ็นฝุ่นคลุ้งไปทั่วบริเวณและที่สวนข้างๆ มีรถฉีดพ่นสารกำจัดแมลงจอดอยู่ เขาเริ่มเข้าใจแล้ว ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจไม่ใช่เพราะตัวเขาเลย แต่เพราะบางอย่างที่ล่องลอยมากับลมและฝนจากที่อื่นต่างหาก เมื่อรู้ต้นตอของปัญหากล้าผักก็ไม่รอช้า เขาลงมือวางแผนเพื่อปกป้องแปลงผักอันเป็นที่รักของเขา แนวต้นไม้ถูกปลูกขึ้นด้านข้างเพื่อเป็นแนวกันลม ร่องน้ำใหม่ถูกขุดเพื่อเบี่ยงเส้นทางของน้ำฝนไม่ให้ไหลพาสารเคมีเข้ามาในแปลง และเขายังสร้างโซนดูดซับธรรมชาติด้วยการปลูกพืชที่ช่วยดูดซับสิ่งปนเปื้อนเช่นปอเทืองและต้อยติ่งริมสวน เขารู้ว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอาจยังไม่พอ วันต่อมากล้าผักจึงถือผักสดจากสวนไปหาครอบครัวเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน เขาไม่ได้ไปตำหนิใครแต่ไปเพื่อแบ่งปันสิ่งที่เกิดขึ้นและบอกว่าทุกอย่างในธรรมชาติเชื่อมโยงกันมากกว่าที่คิด เพื่อนบ้านของเขานิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะพยักหน้าช้าๆพร้อมคำสัญญาว่าจะลองเว้นพื้นที่รอบสวนให้เป็นโซนปลอดสาร หลายวันผ่านไป ความเปลี่ยนแปลงเริ่มชัดเจน ผักในแปลงค่อยๆฟื้นตัวใบเขียวแตกยอดใหม่ ผึ้งผีเสื้อและแมลงตัวน้อยๆกลับมา กลิ่นดินหอมสดชื่นลอยอ่อนๆเมื่อเดินผ่าน วันหนึ่งกล้าผักจึงหยิบไม้แผ่นเล็กๆเขียนป้ายแล้วนำไปปักไว้หน้าแปลง บนป้ายนั้นเขียนด้วยลายมือว่าที่นี่ปลอดภัยทั้งผักแมลงและเพื่อนบ้าน แสงแดดในเช้าวันใหม่ส่องลอดแนวไม้กันลม ภาพของสวนที่กลับมามีชีวิตอีกครั้งทำให้เขารู้ว่า แม้บางสิ่งจะมองไม่เห็นด้วยตา แต่ธรรมชาติรู้สึกได้เสมอ